Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ทุกคนรอคอยกลับมาพร้อมความดุดัน และความทันสมัยที่เหนือชั้นกว่าเดิมดีไซน์ใหม่ ที่ดูแข็งแกร่งขึ้นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟ Daylight ดีไซน์เฉียบบ่งบอกถึงความล้ำสมัย ในทุกมุมมองกระจังหน้าแบบใหม่ ขนาดใหญ่ ให้ความรู้สึกแข็งแรงและพร้อมลุยทุกสภาพถนน ตัวรถดูสูงใหญ่ขึ้นเล็กน้อยเส้นสายรอบคันถูกออกแบบมาให้ดูโฉบเฉี่ยวสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้นชุดแต่งรอบคันมีการปรับเปลี่ยน เพื่อเน้นความบึกบึน ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ แบบสามมิติ ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง และเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ห้องโดยสารภายในถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ด้วยคอนโซลกลางที่ดูหรูหรา และทันสมัยมากขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง พร้อมหน้าจออินโฟเทนขนาดใหญ่ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบแอร์แบบอัตโนมัติ แยกอุณหภูมิซ้าย ขวาเบาะนั่งแบบใหม่ ที่ให้ความสบายในการเดินทางไกลมากขึ้น วัสดุภายในเกรดพรีเมียมให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรถ เอส ยู วี หรูมากกว่ารถกระบะ ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ก็ถูกติดตั้งมาแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรก อัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน พร้อมระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนรวมถึงกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสถานการณ์ ขุมพลังของ Hilux สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ ที่มีทั้งขนาด สองจุดสี่ ลิตร และ สองจุดแปด ลิตร ปรับจูนใหม่ ให้แรงขึ้นประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น พร้อมเทคโนโลยี Mild Hybrid ที่ช่วยเพิ่มแรงบิดในรอบต่ำ และลดมลพิษจากการใช้งานในเมืองรองรับทุกความต้องการทั้งงานบรรทุกหนัก หรือการเดินทางไกลระบบขับเคลื่อนสี่ล้อถูกพัฒนาให้ ตอบสนองได้เร็วขึ้นรองรับการลุยน้ำได้ลึก และผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้ดีเยี่ยม ช่วงล่างของรถได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้การเกาะถนนดีกว่าเดิม และให้ความนุ่มนวลมากขึ้นแม้ ในขณะไม่มีของบรรทุกช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารทั้งคันไม่ว่าจะใช้งานในเมือง หรือวิ่งทางไกลก็มั่นใจได้ ราคาคาดการณ์ของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นประมาณ เก้าแสน บาท ไปจนถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่เลือกแน่นอนว่า พร้อมการรับประกันและบริการหลังการขายจาก Toyota ที่ครอบคลุมทั่วประเทศ สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ครบเครื่องทั้งความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีความปลอดภัย และความสบายในการใช้งาน Hilux สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ใช่ที่สุด ในเวลานี้ด้วยรูปลักษณ์ใหม่ สมรรถนะที่ดีขึ้น และการตอบโจทย์ทุกการใช้งานได้อย่างลงตัว การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเล็กน้อย แต่เป็นการยกระดับใหม่ทั้งหมด เพื่อให้ Hilux ยืนหนึ่ง ในตลาดกระบะต่อไปอย่างมั่นคงหากคุณชื่นชอบรถที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ Hilux สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่ห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วคุณล่ะ พร้อมจะขับมันหรือยัง